ปิติในหลวงพระราชินีทรงเรียกเด็กน้อยเข้ามาหา หลังทูลขอ ขอกราบเท้าได้ไหมครับ เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน เพจเฟซบุ๊กคณะรักนิยม โพสต์เรื่องราวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จเยี่ยมประชาชน ภายหลังทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลแขวงพระนครศรีอยุธยา ณ ที่ทำการศาลแขวงพระนครศรีอยุธยา จังหวัดอยุธยา ว่าเด็กชายตัวน้อยตะโกนขอกราบพระบาทในหลวง น่าปลื้มปิติแทนเด็กชายคนนี้มาก น้องคนนี้มารอรับเสด็จในหลวงพระราชินีที่อยุธยาหลังจากในหลวงเสด็จเปิดศาลแขวงอยุธยาเสร็จสิ้น โดยเจ้าตัวได้ตะโกนขึ้นว่า ในหลวงครับ ในหลวงครับ ขอกราบเท้าได้ไหมครับ ทำให้ได้ยินไปถึงพระกรรณของสมเด็จพระราชินี สมเด็จพระราชินีก็ทรงเรียกเด็กน้อยคนนี้เข้ามาหา เด็กน้อยคนนี้จึงได้กราบพระบาทของในหลวงอย่างใกล้ชิดมาก และเป็นพระมหากรุณาธิคุณของน้องคนนี้อย่างหาที่สุดมิได้